สวัสดีค่ะมื้อนี้ครัวคุณขวัญสิพา เฮ็ดหลายอย่างมื้อนี้เด้อแกงเห็ดเผิ้งหวานเห็ดเผิ้งหวานซุมนี้ที่หั่นแล้วก็ลวกใส่ตู้แข็งไว้ ก็สิมีแกงเห็ดเผิ้งหวาน มีลาบไก่ มีต้มยำไก่ มีตำแตง มีผัดตับ ลงมือเฮ็ดเลยค่ะ แกงสไตล์ครัวคุณขวัญก็สิง่ายๆค่ะก็สิใส่ผักใส่บักบวบใส่ต้นหอมเนาะ หอมใบใหญ่นี่ แล้วก็สิผักอันอันนี้ผักผักติ้วคนไทยเขาเจ้าก็เอิ้นผักติ้วเด้ไปเก็บมาในป่า มันก็สิรสชาติออกส้มๆคือจั่งผักติ้วบ้านเรานี่แหละแต่ขวัญน่ะ บ่รู้ว่ามันชื่อว่าหยังก็เลยว่าผักติ้วโอ้บ่แม่นเขาเรียกว่าผักส้มเนาะ ก็เริ่มลงมือเลยค่ะ ตำพริกพอหยาบลงไปค่ะ ใส่พริกก็บ่แกงโดนดอกเพราะว่าเห็ดมันก็สุกแล้ว ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส มันก็สิใส่อัน ใส่บักบวบลงไปเลยเพราะมันสิสุกยาก กับอันนั้นผักหัวผักหอม น้ำสุกก็ยังสิใส่ซุมนี้ลงไป แกงเห็ดของเราก็สุกแล้วค่ะส้มพอเอาหอยดีดีแซ่บแซ่บ บัดนี้ก็สิพากันพามาอั่น ลอก แยกเสียไก่เนี่ย จากไก่เป็นตัวแปรสภาพได้มาส่ำนี้พี่น้องอันนี้สิเฮ็ดเป็นต้มยำ อันนี้ก็สิบดลาบ อันนี้ก็สิเป็นลวกไตตับแล้วก็หนังที่สิหั่นใส่กับลาบ หั่นเลยค่ะ ได้แล้วก็ยังแต่สิเตรียมสิลาบนะคะพี่น้อง ผักใส่ลาบจ้ะก็สิมี สะระแหน่หอมหอมป้อมผักบัว ปรุงลาบกันเลยค่ะ พริกป่นลงไป ใส่เข้าไปอีกหลายๆเลย ผักบัวก็ใส่เกลือหมดเอ้าใส่ให้หมดโลดมันสิหมดแล้ว ผงชูรสนะคะ นัวๆไปเลยผงชูรสนี่ เมื่อวานนี่ เว้ากันว่าลาบนี่ใส่ปลาร้าบ่ มีขวัญผู้เดียวที่ลาบบ่ใส่ปลาร้าทุกคนเขาว่าใส่กันหมด มื้อนี้เขาก็เลยสิใส่ <laughs> เพราะคนเฮ็ดลาบคนบ่เคยใส่ปลาร้าเลยเด้ เอามื้อนี้ใส่เพิ่นว่าใส่ก็ใส่เอาใส่ไปค่ะ คนโอ้บักนาวเด้บักนาวบ่ได้ใส่ นาว มากินส้มก็ใส่ส้ม เนาะ อันนี้ใส่เป็นเปียงไปเลย ใส่ผักหอมเข้าไปค่ะ เต็มกะละมังเลย ลาบไก่เฮาไก่แล้วหรอค่ะแซ่บแซ่บพี่น้อง ผัดเผ็ดเด้อพี่น้องเครื่องในตับถ้าเฮ็ดให้เบิ่งหลายเที่ยแล้วเหรอวะ ตอนนี้กับข้าวเฮาก็สุกเบิดแล้วก็สิเหลือแต่ตำหมักแตง ผัดเผ็ดก็สุกแล้วค่ะ ลาบไก่ก็แล้วถ้าต้มยำนี่ก็ต้องต้มโดนแน่ ก็ย่างตำหมักแตง ได้เวลากินละ กับข้าวเฮาพร้อม เดี๋ยวใส่กรอก
Jeกินนะ je vais au travail hein.
กินเลยค่ะ กินเลย Pourquoi tu vas loin? Pourquoi tu vas pas à côté?
Je sais pas.
นี่นี่
Pourquoi faire pourquoi เมาเนี่ย
เออขี้เมาขี้มือนะคะ
ใส่กรอกขี้เมาขี้เมาบ่
ใส่ก่อนขี้เมานะ
กินแล้วแล้วก็จะเป็นสภาพนี่แหละ ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว ใจเย็นๆมันบ่ช้าๆ
ไอ้ปลายไม่มาเหรอ
ไปไม่สบาย นางบอกว่าเจอกัน ตอนกลับมาเมืองไทยนะพี่ขวัญก็บอกว่า